สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ถ้าชอบเนาะค่ะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคน สถิติก็มีเข้ามีหลุดช่วงนี้ก็ จะหลุดเยอะอยู่นะคะทุกคนค่ะวันเข้าวันหลุดนะคะทุกคนจับคู่หลุดบ้างนะคะทุกคน มาดูค่ะวันที่สิบห้านะคะใจให้เด่นหกและสาม มาเจ็ด เก้า หก ศูนย์ เจ็ดพี่น้อง เด่นมาหกนะคะทุกท่านคู่เก้าเก้าหกใจไม่ได้จับให้พี่น้องค่ะ ใจจับตั้งแต่ หกเจ็ดเนาะค่ะหกเก้าเก้าหกไม่ได้จับให้นะคะทุกคน หกเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนมาวันนี้ เลขเด่นประจำวันสามกับแปดกระลุดเบิร์ดมิดจัดพี่น้องค่ะบ่เข่าจักตูนะคะทุกคน เอามาลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อวันที่สิบหกนะคะสำหรับวันที่สิบหกนะคะทุกคน มื้อนี้เป็นยังไงเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องโชคดีปะเนาะรัฐบาลไทยนะคะทุกคน มาดูนะคะสำหรับ วันนี้จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่เด่น สองและหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้นะคะทุกคนเป็นการจับคู่ระหว่าง ตัวเด่นนะคะสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเข่ามีหลุดทุกมือเด้อจ้าเด้อถ้าพี่น้องบ่มักกะสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนมาดูค่ะสองนะคะสองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สองสี่ หนึ่งนะคะทุกท่านค่ะหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้านะคะทุกคนประมาณนี้นะคะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะผู้ที่ชอบหนึ่งคู่มือนีใจมักสองสี่สี่สอง ถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามได้ถ้าพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้นะจ๊ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะเลขเด่นประจำวัน พุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้า สี่กับเก้านี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบนะคะเรามาดูค่ะ เด่นแยกวันนี้อยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันสี่และเก้าเป็นสอง สี่ สอง เก้านะคะทุกคนคู่สอง สี่จับให้สอง เก้าจับให้นะคะหนึ่งค่ะหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้าคู่หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งใจไม่ได้จับให้ถ้าชอบก็ตามได้จับแต่หนึ่ง เก้านะคะทุกคน สำหรับสอง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านได้นะคะทุกคน สถิติกะมีเข่าไม่หลุดทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่กับดวงของ เอฟ ซี ด้วยขึ้นอยู่กับดวงของแอดมินด้วยว่าจะบอกเข้าไหมนะคะทุกคนค่ะมันก็แล้วแต่มือเนาะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้ทุกคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ